Project mugetsu What the fuck เกมอะไรวะเนี่ยเกม map Beat ทำไมต้องชื่อ Project mugetsu ไม่รู้กดไปก่อน เฮ้ยอิจิโกะมาแต่ไกลเลยเฮ้ยมี invite code ด้วยซึ่งเรากด play ก่อนดีกว่าต้อง player เออหน้ามันโคตรแบบซีตูดหน่อยได้ไหมแต่งตัวกันสักครู่นะครับเฮ้ยนี่ชุดนี้โคตร taste ดีวันนี้เราจะแต่งตัวเป็นวัยรุ่น taste ดีกันนะครับเราต้องผมหน้าม้าผมหน้าม้าผมหน้าม้าเฮ้ยอันนี้พอเป็นไปได้อยู่นี่โคตรแบบ taste ดีแล้วก็ใส่แมสมีแมสไหมแป๊บหนึ่งเปลี่ยนตาก่อนไอ้คลิปผมมึง taste ดีเกินไปวะเอา afro ไปก่อนตาต้องแบบหลับๆนะครับ ไอ้ตาเมื่อกี้ได้อยู่เดี๋ยวมีโซโลด้วย what the fuck เฮ้ยตานี้เลยเดี๋ยวมีเนตรแหวนด้วยนี่เลยตาต้องดูแบบเบื่อโลกจมูกต้องสันคมปากต้องแบบไม่ยิ้มเอ๋โคตร taste ดีเรียบร้อยเหลืออะไรอีกเหลือสุ่มใช่ไหมแคน กดเลยไม่รอใครเฮ้ยรู้สึกว่าจะตึงทำไมสีมันไม่มีเปลี่ยนไปเลยอันนี้อะไรอ่ะโฮชิโนะฮอนโชฮอนโช what the fuck ฮอนโชมันสีอะไรอย่าบอกนะ common ใช่ไหมไม่ใช่มันอยู่ไหนของโลกวะเนี่ยฮอนโชฮอนโช what the fuck ฮอนโชอ่ะฮอนโชเป็น common ไม่เอาเราไม่เอาลงฮอนโชเราต้องการโยโชเอาไปจิ้มเลยเป็นใหม่กด wall power ไว้นะครับเผื่อจะได้ของดีอย่าบอกมึงจะเอาฮอนโชให้กูอีกเฮ้ยโอ้เกมโคตรตึงได้ปู่ยามุมาปู่ยามะโอ้ไปกดเลยดิครับรออะไรล่ะ teleport ไปเลยไม่รอละวัยรุ่น taste ดีก็งี้เฮ้ยโคตร taste ดียิ้มยิ้ม สวัสดี XSTeam ถ้านี่เป็นการเล่น first ของ project mugetsu เกมนี้เป็นเกมที่คล้ายๆ Beast นายสามารถเลือกเป็น Hollow หรือ Soul Reaper และก็ผจญภัยด้วยความแข็งแกร่งโอเคนี่คือคิสุเกะคุณสามารถคุยกับเขาเพื่อเป็น Soul Reaper โอเคแล้วก็นี่คือไอเซนนายสามารถคุยเพื่อจะเป็น Hollow เสียงเพลงมันจะดังไปไหนเนี่ยโอเคมันบอกว่าถ้าสามารถเราจะซื้อโลพวก reroll ได้ด้วยการใช้ Robux ซึ่งถามว่ากูมีตังค์ไหมก็ไม่มึงจะมา sub อะไรตอนนี้เนี่ยอภิชัยขอบคุณครับแต่ตอนเนี้ย I want ตั้งค่ามากมึงไม่มีตั้งค่าเกมเหรอเอ้ยนี่ไงมาแล้ว setting นี่ปรับเสียงออกเลยแล้วก็ได้เวลาการผจญภัยของไอ้เกมนี้มันเอาออกไงเนี่ยโอเคเราเกิดมาเขาบอกว่าถ้าเราไปทางขวาเราจะไปเป็น Hollow ใช่ไหมงั้นเราอยากจะเป็น Soul Reaper เพราะฉะนั้นเราต้องไปทางซ้ายใช่ไหมใช่นี่ไงคิซุกะใช่ไหมดูหน้าตาใช่สุดละก็กดคุยเลยวันนี้เป็นวันที่สวยมากเลยเฮ้ยมึงมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ใช่มึงหมายถึงกูด้วย มึงต้องการเป็นยมทูตใช่ไหมใช่ครับผมอยากเป็นยมทูตมากเพราะผมเพิ่งได้ปู่ยาโมะมาซึ่งเอาจริงไหมกูขี้เกียจแปลมึงแล้วโอเคอ่ะโอเคกูต้องแปลใช่ไหมอ๋อมันบอกให้ไปฆ่า Hollow หนึ่งตัวได้เลยกูมีดาบนะแต่กูใช้หมัดมากระโดดเหมือนแบบเสือชีต้า โห มาเลยไอ Hollow นายอะไม่มีวันชนะเอ้าไม่ใช่อันนี้มันมาเป็น Hollow ไม่ได้มาฆ่า Hollow กูไม่ได้อยากเป็น Hollow กูอยากฆ่า Hollow ว่าแต่ Hollow อยู่ส่วนไหนของโลกวะแล้ววิ่งยังไงเกมเนี่ยเฮ้โคตร taste ดีสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง XSTeam นะครับวันนี้เราก็จะมา วันนี้เราอยู่ในช่วง Introvert นะ เหี้ยอะไร How to go Hollow Hollow อยู่ส่วนไหนของโลกแล้วเกมนี้มันวิ่งยังไงเนี่ยแล้วท่าวิ่งมันโง่มากเดี๋ยวอ๋อนั่นไงตัวแดงๆทำไมกูไม่สังเกตอ๋อกดชิปมาเจอกู กูมีดาบแต่กูไม่ใช้กูใช้หมัดไม่รู้ทำไมต่อยมันตัวใหญ่เหรอโอ้ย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 กูมีดาบแต่กูใช้หมัด เอ้ยมันวาร์ปได้มันเป็น ผู้ใช้มันใช้โซนี่ไงกูมีดาบเอ้ยขอบคุณครับไป หาคุณคิสุเกะกูจะเรียกคิสุกะละไหนคุยหน่อยดีมากที่นายกลับมาโอเค แล้วตอนนี้มึงยังต้องการเป็นยมทูตอยู่ไหมใช่ครับผมมีความอยากเป็นยมทูตสูงมากครับผมเป็น introvert ผมอยากปราบเลวร้ายครับผมอยาก make friend เอาไรดีมากโอเคแล้วไงต่อเอ้ยได้ไปแล้วเชี่ยโคตรแล้วมึงให้กูแต่งตัวทำไมเนี่ยเฮ้ยเราสามารถเลือกดาบได้เฮ้ยแล้วเราดาบดำโคตรเท่เรามันแบบ taste ดีชัดๆคือตัวก็ดำดาบก็ดำอันนี้อะไรอะไรอ่ะมึงอันนี้คืออะไรอันนี้คืออ๋อบุหรี่ไฟฟ้าไงต้องเปิดเพลงฟังเพลงอะไรดีโอ้ดวงจันทร์ในคืนที่เหน็บหนาวดวงและดาวช่วยเป็นพยานที่ปั่นจักรยานที่มันลากระปงโคตรเท่ดีอะครับตอนนี้ นิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วคุณคิสุเกะอยากให้ผมทำอะไรต่อครับคือพอดีตอนนี้ผมอยากไป make friend กับ Hollow มากเลยครับผมไม่มีเพื่อนเลยครับแต่ผมก็ไม่ค่อยเก่งการคุยกับเพื่อนเลยครับคุยแม่งไม่ให้กูคุยแล้วอ๋อเฮ้ยแล้วมึงให้กูทำอะไรต่อเฮ้ยมีปืนด้วยเราจะใช้ดาบทำไมในเมื่อเรามีปืนในทางออกนี่อันนี้อะไรผลไม้ปีศาจเหรอโอเคตอนนี้เหมือนเราจะต้อง เดินทางไปฟาร์มเอ้ยเราอยาก make friend ไก่หัวม่วงนี่ยุคไรคุณดูแข็งแกร่งมากคุณสามารถช่วยฉันบางอย่างได้ไหมได้ฉันสามารถทำอะไรบางอย่างได้เช่นซี่โตดมึงไงฉันรู้สึกฉันเห็นผีอยู่ตรงนี้นายสามารถ ฆ่าสองโลก ชินิกามิได้เลยฉันทำให้เพราะผมอยาก make friend ถ้าอุ้ยทำหัวใจเต้นแรงเหมือนผมจะชอบไอ้วิดีโอไหนเพื่อวิดีโอผมทำได้อยู่แล้วเรามา make friend กันเอ้าไหนไม่มีสักตัวไอ้นี่ไงใช่ไหมมึงตาย โอ๊ย เอ้าเราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอนี่ไงฟันเพลงดาบแห่งความรักกูไม่ได้ฟันเลยกูโดนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเจอวัยรุ่น taste ดีนี่ไงเผาติดไฟด้วยผมมาเอสกูเป็นเอสหมัดดาบอัคคีโอ๊ยนี่นี่นี่กระจอกขาดทุบดูดพอร์ตหน่อยไม่มีพอร์ตให้ดูดพอร์ตไม่ได้มันต้องการอีกตัวนึงอะอยู่ไหนตัวนี้ใช่ไหมมาแล้วคือแรงมากเราตีแรงมากนะเราตีติดเผาด้วยเราโคตรเอสดาบอัคคี ไม่ใช่หมัดแต่เป็นดาบโคตร taste ดีเชี่ยดูการแต่งตัวขอดูดปุ้นหน่อยได้ไหมนี่กลายเป็นวัยรุ่น taste ดีเหมือนเดิม โลกสีเทาแม่ก็จะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อนเอ้าไม่ใช่เหรอเอ้ยมีแปลร่างดูดปุ้นทีก็คือแบบว่าเรามองภาพเบอร์ไกลกลายเป็นว่าตัวเองเป็นยมทูตจริงๆตัวเองเป็น taste ดีกำลังเดินไปดูดพอไปนะครับโคตร taste ดีอันนี้อะไรนั่งแอคอะไรไอโบลอสไม่ใช่โบลอสไอบูลลี่ มึงไม่มีอะไรที่คุยกับกูได้โอเคกูไปก็ได้แต่ผมอยากได้ใช้ดาบอ๋อใช้ sword mastery skill mastery 0ใช้ไงอะต้องเป็น taste ดีก่อนโอเค มาเบียวได้แล้วเอาเบียวไม่ได้เฮ้ยเราสามารถชาร์จได้ผมกำลังจะแปลร่างเป็นบางไข่ใช่ไหมไม่ใช่เราลองมาดู skill กันก่อนนะอ๋อมันเป็น25 mastery ถ้าได้ก็เอ้ยนี่ไงเราใช้ได้ Blade Thrust แต่ว่ามันใช้เงิน500เรามี300งั้นเรามา make friend กับขุนม่วงกันต่อนะครับโอเคกูไม่อ่านมึงแล้วกูต้องการทำ quest กูจะฟันไปอาบหน้ามันเอาฟันเลยเอาดาบตอนนี้ใช้ฟันไม่ได้ครับดัดฟันอยู่กำลัง taste ดีสุดๆมาแล้วตายแน่ไอไม่ taste ดี โดนกูเผา โดนกูเผาด้วยไฟล้านนี่แน่เอ้ยทำไมคุณ make friend ไม่ทำกับผมอย่างนี้นี่ไงโอ้เฮ้ยสู้ไม่ได้เลยทุกคนเฮ้ย ไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่ตัวทางขวามันดูง่ายกว่าทางซ้ายนี่ฟัน ไอ้น้องใจเย็นน้องโอ้ยไม่ทันได้ส่วนต่อยกับบัดดี้ไอ้กระจอกกระจอกล้มทำไมไอ้กระจอกไอ้กระจอกขาทุกทูไม่เท่าไหร่นี่มากระจอกโบกจริงไอ้หัวฟ้ามา make friend กันเถอะครับโอ้ย โอ้ยหัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที นี่ไอ้ฟัน ไม่เจ๋งหรอกนะไอ้น้องถึงผมจะเขินคุณแต่คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะครับก็เรียบร้อยไอ้กระจกโอ้ยแต่ตอนนี้หัวใจเต้นแรงต้องดูดพอร์ต ปูดขอทีนึง โอ้ ชื่นใจไม่เงยตอนนี้หัวใจเต้นแรงแล้วเลือดมันไม่เด้งทำไงดีวะเฮ้ยมันมีอันนี้นี่หว่าเบสสเมธเดี๋ยวมึงเอาดาบไปต่อยเหรอไม่ใช่นะเฮ้ยมันมีท่าโซลิเปอร์ด้วยไฮเดนโอ้850เบียวคุไลมันคืออะไรไม่รู้ซื้อมาก่อนเพราะมันถูกแล้วมันใช้ยังไง equip อ๋อไหนมาลองเบียวคุไลไม่ต้องไปล่างก่อนเลยนะไม่งั้นเราจะถือดาบแต่ว่าเราใช้ไม่ได้ใช่ไหมดูดพอร์ตเบียวเป็นโซลิเปอร์ เบียวเฮ้ยอ๋อ เราสามารถใช้ลำแสงของฟรีเซอร์ได้โอเคขอ make friend กับไอ้ม่วงนี่ต่อนะครับอีกตาหนึ่งเรามา make friend กันเถอะครับคุณม่วงเฮ้ยมึงเลิกช้าแล้วกูจะไปทำ quest ไอ้น้องลำแสงเอาเฮ้ยแม่งตายไปก่อนไปทางซ้ายก็ได้ทุกคน เอ้าอันนี้ไม่ใช่ชาร์จพลังเหรอเฮ้ยเขาพลังสีม่วงเราพลังสีน้ำเงินคนนี้พลังสีอะไรแม่งเอ้ยแล้วมันแย่งกันฟาร์มหมดเลยมึงเฮ้ย warning เอ้ยนี่ไงโดนเผาเฮ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเราต้องไปช่วยเอาล่ะครับวัยรุ่นเท็ดดี้ตอนนี้ดูดปุ้นไปล่างเอ้าดูดไม่ได้ขอดูดพอมา ไอปีศาจร้ายเกต มันโหด ลำแสงฟรีเซอร์จัดการมันลูกปุ้ง นั่นแหละครับ เอาเลยเพื่อนเราวันนี้เราได้เพื่อนมาคนหนึ่งเรา make friend สำเร็จถึงเราจะเป็น introvert แต่เราก็ยังแบบตึงโอ๊ยแม่งเอ้ยลำแสง introvert เสียกเฮ้ยมันสามารถกินได้กูขอแดกหน่อยเอ้ามันกินไม่ได้หรอโอ้โหลำแสง introvert เฮ้ยเราใช้ไม่ได้ชิบหายแล้ว ฟันไฟล้านกูโดนไปซะเอ้ยหัวใจเต้นแรงเอาเลยเพื่อนอย่างนั้นล่ะเราต้องช่วยกันช่วยกันเราอยู่รวมกันชิบหายมาแล้วเพื่อนเฮ้ยเราไปแอบฆ่าเพื่อนดีกว่าลำแสง introvert ตายคู่แตกหนึ่งสวยพี่สวยเอ้าไม่แตกไอ้เหี้ยเอาไงดีวะทีเดียวมึงตายไอ้เหี้ยกู make friend make friend เองลำแสง introvert ไง เราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้ฆ่าอย่าผมไม่ได้ฆ่าพี่ใจเย็นผมไปแล้วอย่าผมไม่ได้ฆ่ามันตายเองมันตายเองอย่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเตียก เมื่อกี้ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยเดี๋ยวเรามาเก็บ damage แป๊บหนึ่งเก็บ quest ตรงนี้นี่ไงลำแสง introvert นี่แน่ส่วนกุฏิไอ้กระจอกส่วนกุฏิเฮ้ยส่วนกุฏิไอ้จอกเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับขอโทษครับส่วนนี่กด spacebar เหรอไม่รู้ spacebar คืออะไรเห็นในไอ้นี่เขาชอบเล่นกัน GTA Make นี่ไง เฮ้ยเรา level up เฮ้ยทำไม level up เยอะขนาดนั้นนะเฮ้ยเงินเป็นล้านเลย ขอบคุณเงินเพิ่มพูนครับอะไรอ่ะเฮ้ยของ drop ของ drop ของ drop ไม่รู้กูเก็บไม่รู้เก็บกู make friend หมดกู make friend หมดกู make friend กู make friend หมดอะตอนเนี้ยของใครไม่รู้เก็บหมดแค่นั้นเก็บหมดไม่สนลูกใครผมต้องไปต่อเฮ้ยเราต้องไปดูใน inventory นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอันนี้เฮ้ยเราใส่แว่นไหนใส่แว่นดิชี้โคตรหล่อเทตีเฮ้ยตอนนี้เรามีเงินอยู่ 1,500 แล้วก็ sword เราเวล9แล้วเดี๋ยวเราซื้อ skill กันดีกว่าทุกคนมา sword มี9ไหมอ่ะไม่มีนะงั้นไปต่าง5เป็น Blade Thrust แล้วก็ซื้อ Blade Smash อันนี้ Blade Smash กูงงแค่ว่ามึงเอาดาบมาต่อยเลยสัสมันเป็นการกด skill ที่แปลกมากเลยกด7กดมาลองนะเฮ้ย Blade Smash หมัดต่อยจริงด้วย เชี่ยอันนี้กระโดดแทงไม่ใช่พุ่งแทงก็เถื่อนเชี่ยเขาดาบดำเขาดาบเหมือนเราเลยเฮ้ยอะไรอะเปิดประตูเฮ้ยเรา warp ไปได้ด้วย What the fuck คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมาเจอ What the fuck โทชิโร่โอ้โหกูจะเอาไงดีวะมันจะตายไหมเอาละผมรักลุงตู่ โอ้ หมัดไอ้เพลงดาบ make friend ไอ้เชี่ยกูยังไม่ทันได้สวนกูไม่ทันได้สวนกูเตียกเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยโซเซตี้เหรอพุทโธ แล้วมึงจะให้กูสู้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอาขอรับ quest กันเอ้าไม่มีเวลไม่เป็นไรกูสวนมึงแน่ไอ้กระโจกหักทุกไอ้จินใช่ไหมจินโดนกู taste ดีใส่ ดาบแห่ง introvert เอ้าฝันไม่โดนอีกโอ้ย โอ้ย โอ้โหกูไม่ทันได้สวนกูเตะเลยเหี้ยเกม กูไม่ไอ้เหี้ยกูทำของจริงกูเทสดีเลยเอาเป็นว่าเราพอกับคลิปนี้ก่อนเฮ้ยเราเว้นใหญ่เราเกิดเฮ้ยอะไรอะผมมาช่วยคุณเร็วมาเลยนี่แน่นี่แน่โอ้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  โอ้โอ้โอ้กูเพิ่งได้ส่วนกูเพิ่งได้ส่วนลำแสง introvert นี่ไงกระโดดแทง เออกูเตะกูเตะกูเตะอีกแล้วกูยังไม่เตะกูยังไม่เตะนี่ไงไม่รู้โดนหรือเปล่ายิงไว้ก่อน เออกูเตะไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่เอ้ามันดำเลยโอ้ยยังไม่ดำฟัน ไอ้น้องเอามันไอ้น้องไอ้น้องช่วยกูไอ้น้อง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  make friend กูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันโอ้ย make friend กูทีไอ้เหี้ยโอ้ยกูโดนจับ โอ้กูยังไม่แตกกูยังไม่แตกเอากูแตกอีกแล้วโอ้เกมกากไอ้เหี้ย ก็เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนไม่งั้นเราจะไป make friend กับคนอื่นมากเกินไปเราจะไม่ได้กลายเป็น introvert กันแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับมากดไปดุดปุ้นทีหนึ่งโอ้โคตรเท่ดี